ครับ สวัสดีครับบ่าวนึก ไทอิสานครับ ลูกชายผู้ช่วยหยองปั่นนาครับ แรงอีหลีครับ โอ้โห โอ้ย ฝุ่นไหมพี่น้องเอ้ย โอ้ย สะออนฝุ่นนะ โอ้ย ตาย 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 ฝนบ่ตกเลยครับ จวดขนาดครับ รถแรง เข้าใกล้บ่ได้แล้วครับ ฝุ่น แหม บ่เห็นฮอดรถพี่น้อง มืดตึบเลย ใช่ละ ฝุ่นเนาะ โอ้ย ฝุ่นนะ ปานใดฝนสิตกพี่น้องเอ้ย บ้านข้อย เพิ่นอยากแล้วครับ มันสิค่ำแล้วครับ เหลือไฮ่เดียวนี่แหละครับ แหม บู๊ขนาดครับ โอ้โห เจ้าของนายกโป้เลยเหรอครับ เจอจังซี่ แม่ โอ้โห แรงขนาดครับ นี่แหละครับ วัยรุ่นเป็นจังซี่แหละ เอาไว้แล้วพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ ฝุ่นหลาย